สวัสดีค่ะ
พี่จะขอสัญญา
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำหวานกันอีกแล้วนะคะ
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
โอเค น้ำหวานนะคะจะมาแจกร้านส้มตำนะคะยายยิ้มที่น้ำหวานสร้างสร้างเองนะคะ
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน
ได้แรงบันดาลใจมาจาก
นอนนุนตัก เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
คลิปพี่ปอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เออ
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
ก็เลย ลองมาสร้างดูนะคะ อาจจะไม่สวยนะ
พี่จะขอสัญญา
เพราะว่าเพิ่งหัดสร้างเหมือนกันนะคะ มือใหม่มือใหม่
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
โอเคนะคะ อุ้ย
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง
กดจะแชททำไม นี่นะคะก็
พี่อยากจะนอน นอนนุนตัก
มาดูไอดีนะคะ
เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
นี่นี่นี่
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
อะไร นี้นะคะ ไอดียังไงเดี๋ยวให้ดู
พี่จะขอสัญญา คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
นี่นี่นี่เดี๋ยวขึ้นไอดีให้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน นอนนุนตักเธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้ ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร พี่จะขอสัญญา คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน นอนนุนตักเธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้ ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
นี่นะคะเห็นแล้วใช่ไหมนี่
พี่จะขอสัญญา
ขอไปอย่างสวยๆหน่อย
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
นี่ ถือไผ่
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง
มีที่จอดรถด้วยนะจะบอกให้
พี่อยากจะนอน นอนนุนตักเธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
เดินช้าจุง
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
นี่
พี่จะขอสัญญา
ส้มตำร้านยาย ยายยิ้มนะคะ
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
เดี๋ยวอ่ะ หน้าร้านตรงนี้นะคะ มีต้นซากุระอยู่นะคะต้นพีช
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ
นอนนุนตัก เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
ก็เอารถมาวางไว้นะคะ นี่
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
เดี๋ยว มาดูหน้าร้านกันก่อน
พี่จะขอสัญญา
หน้าร้านนะคะก็จะเขียนว่าส้มตำ
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
ยายยิ้มนะคะ ก็ประมาณนี้หา หาสากไม่เจอนะคะ ก็ได้ใส่ครกไปนะคะ
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน
ใครจะเอาไปตกแต่งต่อด้วยก็ได้นะคะ
นอนนุนตัก เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้ ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
เอ้า ตรงนี้ลืมวางพื้นอ่ะ
พี่จะขอสัญญา
ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่เอาไปตกแต่งอย่าลืมวางพื้นให้ด้วยนะ
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
ตรงนี้ก็มีทีวีนะคะ กระถางต้นไม้กระถางดอกไม้มีเค้กด้วยนะ
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อย จะนอน
ตรงนี้นะคะจะเป็นพรมนะคะ
นอนนุนตัก
ก็เข้ามา
เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
ตรงนี้ก็จะ ถุงกินนะคะถุงกิน
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
ตรงนี้จะเป็นที่ล้างจานนะคะ
พี่จะขอสัญญา
นี่อันนี้ก็คือนั่งนะคะ
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
นี่ นั่งนะคะ นั่งตำส้มตำนะคะนี่คือเขียงนะไอ้
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน
แต่ หามีดไม่เจอคือรีบมากรีบมากมาก
นอนนุนตัก เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
ก็ ประมาณนี้นะคะ
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
เดี๋ยวจะให้ ไอ ดี กันเลย
พี่จะขอสัญญา คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน นอนนุนตักเธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
นี่นะคะไอ ดี ประมาณนี้เลยนะคะ
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
สามหนึ่งหนึ่งหก
พี่จะขอสัญญา
สามเจ็ดสองเก้า เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
สามหนึ่ง นะคะ ก็ไปกันได้นะคะไปแล้วอย่าลืมกดใจกดหัวใจให้ด้วยนะ
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน
ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็
นอนนุนตัก เธอสองแนบกายแอบเอียงชิดใกล้
มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้า
ห่วงที่สุดไม่มีแล้วใคร
เดี๋ยว จะมีละครสั้นมาใหม่นะคะ
พี่จะขอสัญญา
ใครที่จะให้ทำละครสั้นนะคะ ก็
คอยเธอจงรับจงจำเอาไว้นะการดา
คอมเมนต์มาบอกได้นะคะเสียงดัง โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
พี่พร้อมเป็นที่พักพิง พี่อยากจะนอน นอนนุนตักเธอสองแนบกายแอบเอียง
เดี๋ยว